สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tarisland part ที่ 3 ค่ะ วันนี้เรามาไลฟ์ลงดันแม่มดกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาเพื่อนก่อน
ของพี่ไปตาม
อ่ะ นี่แจก Discord
แล้วฟิวไปไหน
ทุกคนมาเข้า Discord กันนะคะ
นี่ลงอะไร
เราจะได้คุยกันง่ายๆ ให้มากขึ้น ตอนนี้เรากำลังจะลงดันแม่มดนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะพาลงกัน เสียงอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราเปิด Discord Chat
ฉันขอหาอะไรกิน
คือ Discord จินอยากเอาไว้แบบคุยกับทุกคนแบบง่ายๆ ที่มันง่ายกว่าการโพสต์ใน YouTube ก็แบบว่ามีกิจกรรมอะไรหรือว่าเราจะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แจ้งข่าวสารในทางนั้นได้
อะไรมันจะพูดอะไร
เพิ่มความเร็ว
ไปทางไหนจะไปทางไหน
นี่เราไปไหนอ่ะ นี่ไงทุกคนมาถึงแล้วภารกิจหลักเราในวันนี้ ปราบแม่มดเงาค่ะ
นี่ไงหัวม้า
ปราบแม่มดเงา
งู damage เนอะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้เราต้องด้านก่อนนะว่าเดี๋ยวจะมีมอนที่ชื่อว่าอัสโลออกมาพร้อมกับหมอผีเซนทอร์เราห้ามฆ่ามอนชื่ออัสโลจนกว่าหมอผีเซนทอร์จะตายนะ
หมอผีมีกี่ตัว
ไม่รู้ตัวไหนคืออัสโลตัวไหนคือหมอผีก็ไม่รู้
เอาขัดไปด้วย
เอาขัดด้วยนะขัดแป๊บนึง ulti ก่อนขัด
ทำไมมีการกระบาด
ทำไม skill ชุบเรายัง70วิอยู่เลย
เพราะว่า
ได้แล้ว
พินิกถูกแบน
ตัวไรประโยชน์อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่รู้
ทีมพระ win rate เยอะอยู่ เหมือนชนะที่คะแนนฮิวอ๋อ เคยชนะที่คะแนนหิวเหมือนกัน คะแนนหิว
รักเฉยวะ
คะแนนหิว คะแนนหิว อะไรกันครับนี่ สติสตังค์ไม่เหลือ
ไอ้
คืออะไรวะ
กระบาดไป
เก่งค่ะเก่ง พระเก่ง
ไม่ผมกดใส่เองมันใส่ได้
พระเก่งทีมเก่งคือแบบ perfect
ไหนอะไหนอะบอลนะ
มันจริงๆมันเอาไว้ mark
ต้องคุยก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องทำยังไงนี่
ดูชื่อบอลด้วยนะถ้าเห็นเป็นคอบอก
อันนี้มีแต่บอลนักรบ
ชิบหายละ
ยังไม่เกิดตอนนี้พี่ เดี๋ยวมันต้องรอเคลียร์ wave ตรงเนี้ย wave ที่เป็นกีกี้เนี่ย
นี่เห็นไหมติดคริสตั้ง 4,700 เนี่ย
เดี๋ยวตัวนึงข้างใน
จริงๆค่อนข้าง enjoy กับสาย support มากนะในการเล่นทุกเกมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เก็บไว้ใช่ไหม
ชอบเล่น support เพื่อน
ตัวไหนก่อน
มากกว่าเล่นเป็น damage
หน้าหมอผี
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมดึงตัว
เหมือนเราโดนตัวอะไรสักอย่างตก
เดี๋ยวนะเราเข้ามาผิดเสร็จเราไงต่อ
มันแค่บอกว่า
มันก็เรียงลำดับถูกแล้วนี่ เออ มันก็เรียงลำดับ
เนี่ยหมอผี
หมอผีตายแล้ว
เซนทอร์
หมอผี
มันตรงใหญ่ขึ้นหรือเปล่า
ทำไมหิวเพื่อนไม่ติดมัน
หรือว่ามันต้องรอ wave
ไม่มันยังไม่เกิดนั่นแหละ
รอจบ
ตีมันตายพร้อมกันเลยจะจบไป
มันเป็น skill ไอ้นี่ป่ะ
ตีมันตายพร้อมกันไปเลย
debuff อะให้เพิ่มเลือดไม่ได้
มอนชื่ออัสโลอะไรนั่นเลย
นะเราฮิวแทงก่อน
เราดู wave นี้
อัสโลคือชื่อแม่มด
หรือว่ามันยังไม่เกิดในระดับยากมันเกิดระดับฮาเลส
หรือจริงๆแล้วมันแค่
ไม่มันเกิดในระดับ
ถ้าใครเหงาๆก็มาเข้ากิวด้วยกันได้นะคะ อันนี้เป็นกิวเพื่อนเหมือนกันเนี่ย
ก็คือทุกอย่างทำตามขั้นตอนปกติ
มันแค่ขั้นตอนเราแค่บอกเฉยๆป่ะ
ไม่ใช่บอกเฉยๆว่า
มีแต่จินเดาว่ามีแต่คนทำงานทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ไง มีตัวใหญ่ยักษ์มาตัวนึง
อัสโลคือชื่อแม่มด
อ๋อ
อย่างนั้นเราก็ต้องฆ่าก่อนอยู่แล้ว
มันก็ต้องฆ่าก่อนอยู่แล้ว
เหี้ยโคตรแรงเลย
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยทำไงวะ ถอน
หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่
เดี๋ยวนะพระเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวชิด
เจ็บ
โอ้แค่นี้ก็ตายงงที่สุดเลย
เดี๋ยว
แม่มดลุมตีตัวเดียวกันเหรอปะทีละตัว
ตีเรื่องนะ
ตัวตีไก่ก็พูดได้
นี่ไงปีศาจฮัลโหล อ๋อสองตัวเลย
ฮัลโหล
สาม
แอสโล
อัสโลอัสโล
แอปโป้แอปโป้
นี่สำเนียงมา
คือเราต้องกดทั้งโล่ตัวเองใช่ไหมแล้วเราก็ต้องหิวเพื่อน ต้องแบบทำไงวะเนี่ย
โอ้ยหิว
เดี๋ยว โอ้ชิ กดยาไม่ทัน sorry
โอ้ตาย
ตรงดินแป๊บ
ให้พี่มันจะมีวง
โอเคเดี๋ยวนะชุบใครดีวะชุบใครดี
แค่อันเดียวพอ
โอ้ชุบไม่ได้
สองเหรอ
ใช่
ยังเหลือหลวงพี่
ตาย
นะ เดี๋ยว
ทุบซับขึ้นมา
เหลืออีก200 วิแป๊บนะ
แล้วอย่างนี้เราถ่วงเวลาเรารอซับไหม
เจ็บอยู่นะ
หรือว่าพิมพ์ไว้ไปเลย
แน่นอนว่ากูไม่โดน คนแรกแน่นอนเลย
จบเป็ด
ต้องไปยืนดูศพด้วยอะไรผมมาก็ตายอ่ะโอ้
ตายทีหลังเนาะตัวตายก่อนเลย
บอกให้เราฮิวไม่เชื่อผมมา
ไม่
damage มันล้นแล้วไหนวะ
damage ไม่ต่างกับไม่ต่าง
ล้นแล้ว damage
เป็นเมฆเลยนะดูดิ
damage ในทีมมันล้นแล้วน่ะ
ไม่ล้นกำลังดีจะได้จบมันไว
3 นาทีกว่า
เอาไม่เห็นเกิดเลยเกิดยังอันนี้
เกิดไม่ได้เหรอ
ไม่พี่มันยังนับเป็นบอส
ไม่แต่ด่านนี้มันยังไม่ยากมาดูทรงแล้วแค่ต้อง
กดใบชุบกดใบชุบหน่อยแล้วมีใบ
อุ้ย
ตัวหลงพี่กระตุก
ใช่แสงกระตุก
อีก150วิ
ทิ้งเอาไปทิ้งข้างหลังเอาไปทิ้งข้างหลังวงที่พื้น
ไปทิ้งใส่หัวกิวอะรับไป
จริงจริง
นิกจะรับไว้เอง
โอ้โห skill กว้างมาก
ตีตีนี้ก่อนนะ
skill มาแบบเบรกเลย
ลูกน้องมันก่อน
ติดลูกน้องที่มันคิวหรอหรือมันอะไรไม่รู้
แบ่งกันรับ damage แบ่งกันรับ damage
ปล่อยให้หัวหน้าโดนคนเดียวทุกคนหลบ
ตาย
เนี่ยแบ่งกันรับ damage
ว่าไม่น่าใช่พี่
บอกแล้วปล่อยมันตายคนเดียว
ไม่แกนมอบเลย
ไม่มันแบ่งกันแล้ว damage ถูกแล้วครับตรงนั้นแต่เหมือนกับคนเรามันน้อย
ไหนทุกคนเราตายแล้วมาอ่านแชท
น้อยไปอ่ะ
ถึงไหนแหละ
ถ้าเราปล่อยให้มันตายคนเดียวเราจะรอดกันหมดเลย
แรกๆชอบเล่น ชอบเล่นตัวแทงชอบเล่นอะไรตายยากแต่พอมองมาลองมาเล่นพระถึกเหรออ๋อพระถึกตายยากกว่าแทงใช่พระตายคือทุกอย่างตายค่ะ
แปลกพี่แปลก
ธานนท์สวัสดีครับคุณธานนท์200วินี่3 นาทีกว่าฟังเพลงจบเพลงหนึ่งเลยค่ะ
ขออภัย
cooldown นานวะล่ะแล็กนาล็อก15วิชิดซ้ายไปเลย
อีกรอบได้ไหม
คุณธานนท์ชื่อออฟนะครับเพิ่งดูไลฟ์ครั้งแรกยินดีต้อนรับนะคะคุณธานนท์เป็น subscriber คนแรกของเราเลยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามา sub กัน
มันก็ถูกแล้วมัน
ก็ถูกแล้วไง
น่าจะ
อย่างนั้นเราก็ฆ่าหมอผีก่อนแค่นั้นแหละ
พี่ต้องปรับให้เป็น
ลำดับเฉยๆก็เดี๋ยวได้
เมื่อกี้เราตายหมู่โชว์ไปค่ะ
พี่ลองปรับเป็นภาษาอังกฤษดูมันอาจจะไม่สับสน
สงสาร
เหมือนกันผมอ่านภาษาอังกฤษนะเป็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเอาดี
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีโฆษณาอีกครั้งเรามี Discord แล้วนะคะมันอยู่ในต้นแชทเราแปะไปยังใช่เข้ามาจอยกันเยอะๆนะคะทุกคนเผื่อมาคุยเล่นกัน
ไม่หายไปแล้วอ่ะ
หัวหน้า
ผมบอกแล้วว่าฉันใส่เองแต่ฉันจะใส่ไว้ที่พระสอง
เราต้องซ่อมของ
อ๋อฉันอยากได้มั่งอ่ะ
อย่าลืมซ่อมของนะ
อ๋อเหมือนกับ mark หัวไว้นะว่าพระอยู่ไหนอะไรอยู่ไหน
อ๋อ
เฮ้ยมันทำยังไงนะพี่กดตรงไหน
มันเหมือนแบบในไอ้นั่นอะ
มันกดได้แต่หัวตี้
mark หัวเนาะ
อ้าว
เหมือน Throne and Liberty
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น
เราเป็นพระจันทร์กับ
พระบิวก็เล่นอยู่
พ
ไม่เคยเล่น
ระจันทร์กับดวงอาทิตย์
เออไม่เคยเล่นเหมือนกันไปเปิดเลยเมฆเร็วคนรอเมฆเปิดเนี่ยอ๋อ
พี่ถ้าเกิดผมกด leave ทีมใน dungeon จะเป็นยังไง
อ้าวคุณกลัวขอต้อนรับสู่ดำทักซิโดนะคะ
ผมกด leave
ชอบฉายาไหมคะ
เป็นยังไงวะ
ฉายาขั้นสูงก็มีนะ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าเป็นขั้นถัดไปค่ะ จะได้ดูคลิปก่อนใครคลิปที่ตัดแล้วดองไว้ แล้วก็ทยอยลงตามสเกดู
คุยต้องฮิวหรือเปล่า
ตอนนี้มีคนสมัครเยอะไหมหรอ ยังไม่ถึง10คนค่ะ จินเพิ่งเปิดไปเมื่อประมาณถึงอาทิตย์ยังนะ ไม่แน่ใจ
หมายถึงฮิวทันใช่ไหมหลวงอีหรือไม่ทัน
เอา support ที่ทุกคนไหวและไม่เดือดร้อนนะคะ เราไม่ซีเรียส แต่ plan ไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งมีคน support แบบถึงจุดที่
เกมมันเซตมา2ฮิว
หัวหน้า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
อุ้ยขายของออกรัวๆเลยร่ำ
บอกให้ดึงหินให้หน่อย1,000เนี่ย
ก็บอกให้เดี๋ยวเอาตัววาแฟมไปดึงให้
ไม่เอาอ่ะเงินยักยอกเขามาเงินโกงไง
จอลาดบังหลวง
เงินตั้งด่านเปล่าไม่รู้
จริง
ผีหมอผีหมอผีเลี้ยงหมอผีก่อนนะ
หมอผีก่อน
ไอ้ผมมาวิ่งเข้าไปกลางดงเลย
งงเมฆเนาะเมฆชอบวิ่งไป
เออเนี่ยวิ่งแล้วเนี่ย
เออ
เตรียมชุบเลยเตรียมชุบเลย
ตายคนแรก
เตรียมชุบเลย
ดูพื้นด้วยนะ
เข้าไปข้างในมันโดนมันไม่มีที่หลบนะ
ไม่มีที่หลบ
ตายนะยิงกับเบอร์เซิร์กอ่ะสองคนสามคนแทงอ่ะผมเพิ่งสังเกตจะมีคนตีใกล้อยู่สองคนเลยนะ
พื้นใหญ่มาก
โอ้ยโอ้ยโดนล็อก
ระเบิดตุ้มระเบิดตุ้ม
ทุบเลย
ดูเบอร์เซิร์ก
วิ่งออกมาวิ่งออกมา
เบอร์เซิร์ก
วิ่งออกมาวิ่งออกมาระเบิดระเบิด
ติดมันเดินไม่ได้อ่ะ
โดนโดนยิงแล้วยิง
โอเคได้แหละ
โอ้ย
แถบนะระวังแถบ
โอ้ยโอ้ยติดแถบติดแถบ
วางพื้นน่ะ
ตายเถอะมึงอ่ะ
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนเดี๋ยวตัวท้ายไว้หิวก่อนหิวก่อน
ติดแถบโอ้ยติดแถบ
แม่มดเกิดแล้วพี่แม่มดเกิดแล้ว
ลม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 
ติวติว
ลมลมลม
เอาตัวนึงก่อนเอาตัวนึงตรงนี้ก่อน
ติวติว
ลืมตีลูกน้องมันนะ
โอ้ยทำไมไปตีตัวนั้น
โอ้ยติดแถบติดแถบ
พี่มายืนฝั่งเนี้ยฝั่งเดียวกันกับผมมันโดนระเบิดแค่วงเดียว
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ขอชุบหน่อยครับ
เอาน้องแพทอีกแล้วเหรอ
ยืนหลังบอสอะพี่มันจะโดน damage แค่วงเดียว
แหมตัวเองตีไกลก็พูดได้ฮัลโหล
พี่ผมแพ้
พี่กุ้ยล่วงไปแล้ว
ไม่ได้รับการฮิว
ผมด่า
ตัวไอ้ต้องเป็นตายคู่กับเมฆเหรอ
เพราะเราคู่กัน
น็อตเทสไปแล้วอ่ะ
โรแมนติกสุด
เหงาจุง
หลับไม่สบายนะอยากกินอะไรมาเข้าฝันนะ
เอ้ยเกิดแล้ว
นี่
ได้รับการชุบจาก Catinis
เม้มปาก
ดูไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวแหละเดี๋ยวก็ตาย
ไม่เดี๋ยวหลวงพี่
เราลากวงแดงไปไว้ครบๆแบบ
เออ
ใครติดพื้นแดงใต้เท้าไปขอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาถึงก็ปล่อยพลังเลยเฮีย
ไปขอบแบบเป็นเรีย
โอ้โห
ต้องขัดตอนไหนบอกด้วยนะ
หลบไงอ่ะอันนี้คือต้องแยกกันใช่ไหม
ลากไปขอบลากไปไกลๆเลย
ทางไปทางมัน
อ๋อโอเค
เราห่างกัน
ตีลูกน้องตีลูกน้อง
ตีลูกน้องตีลูกน้อง
มารับฮิว
แทงผัดกันแบ่งกัน
แคริ่ง damage
เอ้าทำไมต้องไป
มารับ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 
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอุ้ย
โอ้ยหิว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 
อันนี้คนมีตาคนมีตาเก็บคนมีตาเก็บ
คืออะไรอ่ะ
เออ
จังหวะโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ยเลยไม่เข้าใจว่าต้องทำอะไร
คนมีตา
ผมสลับเมื่อกี้เราไม่ได้เอาเข้ามา
คนมีตาวิ่งไปเก็บไอ้ขาวอ่ะ
นี่เดี๋ยวนะ
คนที่มี
โซ่สีขาวต้องทำยังไงนะ
เออต้องทำไงแต่กี้มาตายเพราะโซ่เหมือนกัน
ต้องวิ่งเก็บแสงสีขาว
สีขาวใช่ไหมเมื่อกี้หลวงพี่
ใช่
โอเค
หลวงพี่ต้องวิ่งเก็บอันนี้
เกิด
ไม่รู้เรื่องเลยฮะไอเสียงสีขาวเนี่ย
ใช่ใช่มันเป็น mechanic ใหม่
แล้วไม่บอกฉันล่ะ
ไม่รู้มันจะโผล่ตอนไหนเริ่มตั้งแต่แรกเลยเหรอโอ้โห
นี่แหละสาเหตุที่มันเล่นเกินชั่วโมงแต่นี่คือ elite นะ
เสียงไม่เข้า stream โอเค
นี่คือ elite นะ เดี๋ยว
Sorry มือเราน่าจะไปโดนไอ้นี่ค่ะ ปิดไมค์เราพูดอะไรถึงไหนแหละ เราจะบอกว่าวันนี้วันที่ 24 แล้วค่ะ
เขาทำยังไงนะขออีกรอบ
เรามากัดก้อนเกลือกินไปจนถึงสิ้นเดือนเลยกันเถอะ
เฉพาะคนมีลูกตาคนไม่มีลูกตา
ให้วิ่งเข้าใส่เหรอ
ใช่ใช่
เข้าร่วม Discord ไปแล้วยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวจินเข้าไปทักทายในนั้นอีกทีนึง Discord จินใช้ไม่ค่อยเก่งนะ หมายถึงว่าในเรื่องเซตระบบอะถ้าแบบใครถนัดและมีคำแนะนำบอกได้นะคะ
พี่จัดช็อกเลยคุณโซ่
คือวันนี้งมนั่งงมหลายชั่วโมงมากก็เลยมาไลฟ์ช้า แบบจินเอาเซิร์ฟเก่าที่จินใช้ตอนที่เป็นหัวกิวแหลกอะเอามาปรับเป็นของช่องทำไมเลื่อนเราลดเรื่อยๆวะเดี๋ยว เราได้เสียงมาหรือยังทุกคนได้ยินเสียงแล้วเนาะ
ถอยมาดีไหมจะได้มีที่หลบ
ได้พี่
อย่าเข้าไปข้างใน
อ๋อขอโทษค่ะเสียงหายไปเกือบ10 นาทีเลยเหรอ สงสัยมือไปโดนอะพอดีไมค์มันมีปุ่มอยู่ตรงเนี้ย
ของแท้
เมื่อกี้น่าจะแบบหัวร้อนจัดมือไปโดนไมค์
รอมอนเดินออกมา
I'm sorry ค่ะมาค่ะ เพื่อนเลือดเพื่อนนี่น่าเศร้ามากเดี๋ยวนะว้าย ตีเรานะคะตอนนี้มีแทง2ฮิว2อะแล้วก็ damage 6เห็นว่าเขาเมื่อกี้เขาคุยกันในดิสอะว่าเราขึ้น mark ไอคอนของพระบนหัวได้ จะได้หากันจนเจอตัวใหญ่เวอร์มากเธอมาตีฉันทำไมเนี่ยไม่เอาอย่ามาตีฉันอะไรวะทำไมทุกคนถึงแบบพุ่งเป้ามาที่เราอะ
ติดแม่งเลยจัดตัวติดแม่งเลยเฮีย
เราไปตีแม่มดไปตีแม่มดกับเพื่อนเราต้องไปตีแม่มดกับเพื่อน
โอ้ยต้องอยู่ข้างหลังมันใช่ไหม
ใช่พี่จะโดนแค่วงเดียว
อยู่ข้างหลังใครเนี่ยหรอหิวช่วยกันหิวค่ะ
ตัวขวา
เลือดยำแย่มาก
แถบนะ
คนอดทนไว้นะอดทนไว้
ตัวซ้ายก่อนไหม
เฮ้ยมีใครไปอยู่ด้วยเลยเหรอ
ไหนไม่เห็น
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวนี่มันด้านซ้ายไม่ใช่เหรอ
แล้วบอกไปทางนู้นว่าไปตีอยู่คนเดียวเหรอโหล
นี่มันเป็นด้านซ้าย
บอกมีหัวหน้าเปล่า
หันหน้าคนละด้าน
ตลกมาก อย่าเพิ่งตายนะคะฮิวค่ะฮิวฮิวฮิวเราแบบทุกคนดู skill เราทุกอันคือติด cooldown หมดเลย
เอาเรื่อง
ก็จะผ่านแหละไม่ยากดูแล้วผมดูแล้วไม่น่ายากเท่าไหร่
จริง
เฮ้ย
เอ้ยเอาขัดมาแล้วเนาะลืมถาม
เอามาแล้ว
มันต้องผัดตอนที่มันเรียกลูกกระ
เราต้องฮิวคนคุณลุงไหมเนี่ย
ไปทางก่อน
โอ้ชิดชิดเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะชุบ
อุ้ยลองดูเอ้ยวงแดงมันไม่ได้ต้องเหยียบต้องหลบใช่ปะ
ไปให้ไกล
เอาไปทิ้งไกลๆพี่
ไปให้ไกลเดี๋ยวนะสโนว์วูฟอยู่ไหน
เอ้าตาย
โอ้ยฮิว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 
ตีลูกน้องด้วยหลังจากนี้มันจะมีลูกน้องมา
เกิดแล้วขอบคุณค่ะ
บางทีก็ลืมไปว่ากดปั๊มยาได้
มันกดปั๊มยาได้นะ
เฮ้ยช่วยกันแชร์
damage damage ทุกคนทุกคนหนีทุกคน
โอ้ยหนีไม่ทัน
gosh
แดชหมด
เอ้ยเอ้ยสีขาวใครมีลูกกระตาวิ่ง
ขัดแล้ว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 
ต้องทำไงต้องทำไงต้องทำไงโอ้ my god my god เดี๋ยวแทงฉันเอ้ยมันไม่ได้ว่ะชุบไม่ได้ชุบไม่ได้เหลืออีก250วิ
เฮ้ยพระอีกคนหลับแล้ว
พระยังไม่หลับ
อะไรนะจี
ผมจะบอกว่าสลับกันแทงเลยแต่ว่าผมนอนแล้วพี่ก็แทง
ลูกเกิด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 
นอนตอนไหนวะ
ผมนอนเร็วมาก
แม่แชร์ damage แชร์ damage
แชร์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 เสร็จโดนออกนะไปอยู่ในวงแชร์เดินออกเดินออกมันจะระเบิดแล้ว
อุ้ยกดผิด
ใครมีตาเหยียบเหยียบใครมีตาเหยียบใครมีตาเหยียบ
ไม่มีก็เหยียบหมดเลยอ๋อโอเค
วอเฟม
ขัดแล้ว
ด้า
มีข้างหลังข้างหลังอีกอันนึงข้างหลังอีกอันนึง
เดี๋ยวโอ้ my god ทันไหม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 
เฮ้ยโดนจับขา
เลิศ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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮิวฮิวฮิว
ไม่ตาย
โอ้ย
เอาไปจี
อย่าเดินมาหาผมอย่าเดินมาหาผมอย่าเดินมา
เกิดการกรีดร้องแบบทรมาน
ลูกน้อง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 
เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนะเดี๋ยวเรามาเมา
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
เกมนี้ไม่ต้องเติมเงินเพื่อโหดค่ะเขาเขียนไว้ในคำเกริ่นตอนที่สมัครเกมว่า
แชร์หรือเปล่าแชร์แชร์ทุกคน
อยากแชร์แบบบิวเลย
ไอ้โดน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 
พวกมึงไหว
วาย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 
ไป
อุ้ยเขาขาวเขาขาวเขาขาว
แชร์แชร์แชร์
ขาดไม่
ใช่แชร์ไป
<laughs>
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเอ้าไม่ได้ไอ้นี่ขัดบอสเหรอ
ไม่ใครขัด
ขัดอะไม่ได้ขัดหรอ
ไม่เห็น
เมื่อกี้มันแต่วิ่งวงขาว
แต่ไปแชร์ดิ
เกมนี้ไม่ต้องเติมเงินเขาบอกว่าแบบ
ลูกน้อยจะเกิดลูกน้อยจะเกิด
Pay to win system ค่ะ มีแต่ Pay to fashion เราก็เลยอยาก recommend ให้มาเล่นกันนะเผื่อใครเบื่อสาย Pay to win ทำไงดีอีก137วิ
เออ
ลูกน้อยตัวน้อยตัว
ปั๊มกันหน่อย
แชร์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 อุ้ยกดผิด
ออก
ออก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 เฮ้ยวงขาววงขาว
แมววงแมววง
แมวเก็บอยู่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 
แล้วแล้วแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วลบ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 
อีก100วิแป๊บนะ
ไอ้เจอลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
ตายแล้วจะตายแล้วจะตาย
ไอ้ลูกน้อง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 เอาบอลเอาไว้ตายเอาไว้ตายบ้าเอาไว้ตาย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 
ฮัลโหล
เย้
เก่งมาก
ได้
ต้องเลือกเหรอเนี่ย
ดีกว่า
เรื่องอะไรอ่ะ
ต้องเลือกเหรอ
โอ้โห
เอาคู่ไม่ได้เหรอ
ต้องเลือก
กาดอ
แต่ดาบ
ไม่เราก็ลงอีกรอบมา
ไม่อาวุธมันดีกว่านะอาวุธดีกว่านะ
เลือกเลย
อาวุธดีกว่า
อาวุธดีกว่าอาวุธ damage ลืมเลยเนี่ย
แต่มีแล้วดิ
แรงกว่าเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยอ่ะ
มันมีแล้วดูด้วยดูค่าพลังด้วยดูค่าพลังด้วยดูค่าพลังด้วยหัวม้าค่าพลังด้วยยังไงก็ต้องอาวุธไว้ก่อนนะ
โอ้โห combo stamina
โอ้โห
ออกกา
เพื่ออะไรวะเพื่อน
ดูอาวุธดิ
อีกรอบ
มาแล้วทุกคนมา
สติปัญญา
ไหนไม่หายไม่ยังอยู่โอเคถึงไหนแล้ว
เอาอะไรกันมา
เอา
ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่แบบเมื่อกี้เหรอ
ฉิวเฉียดนาที
ตรงสายด้วย
เกมนี้ชุบ cooldown นานขนาดไหนคือเกมนี้มันจะมี support อยู่3อาชีพค่ะคือเกมนี้มี9อาชีพ
อาวุธ
แล้วมันจะมี support อยู่3อาชีพที่เราเล่น damage ได้ก็คือ Bard ที่เป็นนักกวี Priest แล้วก็ Necromancer ค่ะคือถ้าเราคือทุกอาชีพสามารถใช้เขาเรียกว่าอะไรนะพรสวรรค์นะตรงเนี้ยอยู่ไหนวะ นี่ตรงเนี้ยค่ะไม่ใช่พรสวรรค์ถ้า ultimate ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยมันเป็นแบบชุบชีวิตพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ up ได้นะ ซึ่งแบบดีมากมันเหมือนกับว่าไม่เราเปลี่ยน role ได้เกิดวันนี้เราอยากจะลงแบบเป็น damage อย่างเงี้ยหรือวันนี้เราจะเพื่อนขาด Priest ก็เพื่อนขาด support ก็เปลี่ยนเป็น support อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เรื่องชุบนี่ทำใจอ่ะมันคงกันง่ายเกินไปแหละด้วยความที่มันไม่ใช่ pay to win แล้วก็มันมีแค่กาชาชุดเองค่ะเกมเนี้ยเท่าที่เห็นตอนนี้
ตายแบบหน้า
กาชาชุด กาชาซื้อสัตว์ขี่ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรกับการแบบการต่อสู้เลย
ยามาดิโลอ้วน
เอาล่ะทุกคน จบสิ้นกันแล้ว เดี๋ยวจินต้องไปเดินทำไอเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปทำเงียบๆ ทุกคนจะได้ปล่อยทุกคนไปนอนดีไหมคะฝันดีนะคะทุกคนเราเจอกันใหม่ ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาก็จะมา stream เกมนี้อีก ช่วงเวลาก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ bye ฝันดีค่ะทุกคน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนดึกจนดื่นนะคะ ทุกคืนเลยค่ะแล้วมันจะเป็น Gamer ขอบตาดำดูดิ ขอบตาดำมากเลยอะหลักฐานว่าเป็น Gamer บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ช่อง The Catinis ก็ได้เปิดให้สมัครระบบสมาชิกแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้ามา support กันค่ะ สำหรับระดับดำทักซิโด ทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษในการใช้อีโมจิและสติกเกอร์สำหรับใช้ในช่องแชทและคอมเมนต์ที่ทางจินและทีมงานออกแบบเองค่ะ และระดับเหลืองมณีแซบจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูวิดีโอที่อัปโหลดไว้แล้วล่วงหน้าก่อนใครค่ะ ระดับสลิดเกล้าใจ ทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษในการโหวตเลือกเกมให้จินเล่นได้ค่ะ และที่สำคัญคือจะได้รับชมคลิปน้องแมวน่ารักน่ารักจากที่บ้านจินด้วยนั่นเองค่ะสำหรับผู้ติดตามที่ยังไม่ติดตาม จินรออยู่ใน community ของเรานะคะ และใครที่ติดตามมาแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาติดตามกันตลอดมา แล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ bye